สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ เราอยู่ที่เกมสล็อตเหมือนเดิม Candy ตอง8 Candy888 ขอเสนอเลย เกมนี้เลย ภาพสวยเหมือนกัน เอาละตารางงานจ่ายไปศึกษากันเอาเอง ปรับ bet ไปเลย 50 บาท auto ไปเลย 10 รอบ พกทุนมาแค่ 600 บาท ดูซิจะได้เท่าไหร่ เกมไหนดี เกมไหนภาพสวย เกมไหนแตกง่าย เกมไหนแตกโบนัสเยอะ เรารีวิวให้คุณดู ทุกวัน มาไหมไม่มา ภาพสวยไหมล่ะครับ แต่มังกรมันดูตลกไปนิดนึง big win เลยโอ้ย อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย ไม่กี่ bet เองโห732 แค่นี้ได้กำไรแล้วครับเกมนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ แนะนำเลย อยากรู้ทักหาเลยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Candy ตองแปดด้วยนะฮะ